สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงจักรพายาว สิพาพี่พาน้องมายาวอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ พิกัดก็อยู่บ้านหนองลุมพุกตำบลเวียงชัยอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิงข้าวนาหยอดนะครับ มาอัปเดตให้เบิง ลุงจักรก็หยอดไว้ได้ ยี่สิบสี่ วันนะครับ นี่ครับพี่น้อง หยอดไว้เทิงคูสระนะครับ คูสระบ่ทันได้ปลูกอีหยังครับพี่น้องนี่ก็เลยหยอดข้าวไว้ ตอนนี้เพิ่นก็เกิดแล้วนะครับ ก็เป็นข้าวเหนียวพันธุ์สิรินธรนะครับ ถือว่าเกิดดีอยู่ครับพี่น้องนี่ <laughs> เกิดแข่งกับหญ้าเด้อครับนี่ ฝนก็ ทิ่มช่วงไปหลายมื้อแล้วนะครับ ก็หดน้ำเอาครับพี่น้องนี่ เป็นการทำนาหยอดแบบใหม่นะครับ หดน้ำเอานะครับ เฮาก็ กระจายความชุ่มชื้นให้เพิ่นหดให้เพิ่นทั่วแปลงนะครับ พี่น้อง นี่ฝนบ่ตกก็หดเอานะเพื่อให้เพิ่นได้น้ำหล่อเลี้ยงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้อัตราการเกิดก็ก็ดีอยู่ครับพี่น้องนี่ ก็หยอดไว้ข้างๆบ้านนำนะครับ นี่เฮ็ดไปครับพี่น้อง <laughs> เฮ็ดไปลองเบิงถือว่าได้ผลดีนะครับ นี่เกิดดีครับ ระยะห่างระหว่างกอเพิ่นก็ยี่สิบเซนนะครับ พี่น้อง นี่ครับ งามงามพี่น้อง ถือว่าได้ผล แต่ว่าเพิ่นก็สิแข่งกันกับหญ้านะครับ เพราะว่าเฮาคุมหญ้าบ่ทันได้ นี่หมองนี้ก็เปิดน้ำใส่ไว้นะครับ พี่น้องหดน้ำให้เพิ่น ก็อยู่ข้างๆคูสระนี่ล่ะครับนี่ นี่ครับน้ำในสระก็บ่ทันได้เต็มครับปีนี้ ฝนก็ตกมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ถิ่มช่วงไปแล้ว นี่การหยอดนาข้าวก็หยอดไว้นำคูสระข้างๆบ้านเลาะมื้อนี้ล่ะครับ พี่น้อง ก็พอดีบ่ทันได้ปลูกอีหยังนะครับ ก็เลยลองลองหยอดข้าวเบิง ถ้าได้ผลดีจังใดนะครับ ปีหน้าเฮาก็สิไปหาข้าวไร่มาลงนะครับ พี่น้องนี่ ข้าวไร่เพิ่นก็สิบ่ต้องการน้ำหลายปานใดนะครับ อันนี้เฮาก็หดน้ำเอานี่ มีหญ้าเกิดแน่ก็ บ่เป็นหยังนะครับ พี่น้องก็ปล่อยเพิ่นไว้ซื่อๆนะครับ นี่ถ้าบ่ได้ข้าวบ่ได้หยังเฮาก็ถือว่าคุ้มดินไป นะครับ ก็เป็นการเอาเฟืองเอาหยังไป แต่ว่าก็เบิ่งทรงแล้วก็สิดีอยู่ครับพี่น้องนี่เพิ่นเกิดดีนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มใหญ่แล้วนะครับนี่ เบิ่งด้วยสายตาหมองนี้ก็ โอ้เกือบ เกือบฟุตหนึ่งแล้วครับพี่น้องนี่ ตอนนี้เฮาก็ เปิดน้ำใส่น้ำนี่สายยางสายยางน้ำพี่น้อง ผู้ลางคนนี่เพิ่นเฮ็ดระบบน้ำสปริงเกอร์เนี่ยพี่น้องนี่การทำนายุคใหม่นะครับ <laughs> เปิดสปริงเกอร์ใส่ อันนี้เฮาก็หดเอานะครับยามดินเพิ่นแห้งเฮาก็ เปิดสายยางหดเอา นี่พื้นที่หมองนี้ก็รวมๆแล้วก็ประมาณงานกว่าๆนะครับ ก็หยอดเขาไว้ดีกว่าปล่อยให้เพิ่นบ่มีหยังครับพี่น้องเพราะว่าลุงจักรก็บ่ทันได้ปลูกอีหยังนะครับ นี่ทางนี้ก็เป็นแห้งๆนะครับเดี๋ยวก็สิได้ หดน้ำให้เพิ่น นี่ก็ถือว่าเกิดดีอยู่ครับพี่น้อง ถ้าฟ้าฝนดีก็สิได้กินอยู่ดอกนะครับ เดี๋ยวก็สิอัปเดตมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าปีนี้ลุงจักรก็เพิ่งเฮ็ดเป็นปีแรก นี่แต่กี้ก็ปล่อยให้เพิ่นว่างบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ สิหาผลไม้มาปลูกก็บ่ทันมีเวลานะครับเนื่องจากเฮาก็เป็นเกษตรวันหยุดนะครับ มีเวลาว่าง จากวันหยุดก็จังได้มาเบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง ก็ถือว่าเกิดดีนะครับเกิดดี นี่ หน้าหยอดหมองนี้ก็ใส่เครื่องหยอดนะครับพี่น้องใส่เครื่องหยอดเอา แบบเข็นนี่ระยะห่างระหว่างกอเพิ่นก็ยี่สิบเซนนะครับ ส่วนระหว่างแถวเฮาก็กะเอาพี่น้องก็ประมาณยี่สิบสามสิบเซน นี่รวมๆแล้วก็ ประมาณงานกลัวๆล่ะครับหมองนี่พูนยาวไปสุดพุ่นครับพี่น้องนี่มาเบิ่งครับพี่น้องนี่เกิดดีอยู่เด้นี่งามอยู่นะครับ หญ้าก็มีแน่ก็เป็นธรรมดานะครับ ก็ปล่อยเพิ่นไว้จังซี่ละ <laughs> นี่สายยางเขาก็เอามาหดน้ำนะครับ นี่พี่น้องมื้อนี้ก็อัปเดตมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ หลังจากหยอดไปได้ยี่สิบสี่วันนะครับ ก็ถือว่าเพิ่นเกิดดีอยู่นะครับอัตราการงอกก็ดีครับพี่น้อง นี่เอาถ้าฝนดีนะครับฝนมาเรื่อยๆก็สิได้อยู่ได้กินอยู่ดอกนะครับ เอาครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ